เป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับ ถ้าพาวชอบเนี่ย เล้งจะพามาบ่อย
ชอบค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ปกติเล้งพาไปแต่ที่ห้องอะ ได้ออกมาทานข้าวข้างนอกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ
ๆพูดซะผมเขินเลยครับ อ๋อ พราวลืมลิปสติกไว้ที่ห้องอะครับ แต่ เล้งไม่เอามาคืนให้นะ ไว้พราวไปเอาที่ห้องเองแล้วกัน
ได้ค่ะ
ตอนนี้พราวโสดใช่ไหม แปลว่า ผมก็มีความหวังใช่ไหมครับ
โสดไม่โสดแล้วยังไงอะคะ คนอย่างเล้งก็คงไม่ได้คบใครจริงจังอยู่แล้วนี่นา
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับพราว
ก็พราวพูดจริงๆนี่คะ ก็คงไม่มีใครอยากจริงจังกับคนที่เขาไม่จริงใจกับเราหรอก
โอ้พราว มากินกันดีกว่าครับผม เมนูนี้เล้งชอบมากเลย อันนี้เป็นทอดมันกุ้ง ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ นี่ครับ
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ โกหก
ขอบคุณพาวมากนะครับ
ขอบคุณเรื่องอะไรอะคะ
เรื่องที่ทำให้ผมตัดสินใจได้
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เชื่อ มี